สวัสดีค่ะ ใจจอยอีสานฝรั่งสิมาแกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่น้ำยานาง ใส่น้ำในนางลงไป ใส่หน่อไม้ลงไป แกงหลายๆเลยหมอยไงเลยมื้อนี้ หน่อไม้ถุงเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮาแกงหน่อไม้สด ใจจอยแกงหน่อไม้ถุงเด้อพี่น้องจ้ะ อืม นะ มาเมืองก่อนพี่น้องให้หม้อเดือดก่อนค่ะ หม้อเดือดแล้วพี่น้อง ใส่พริกลงไป ลูกโดดลูกโดด โอ้ยเผ็ดปักไงดิพี่น้อง แต่ว่าก็ใส่เนาะเนาะ อยากใส่ ใส่ฟักทอง ใส่แกงใส่บักฟักทองมื้อนี้พี่น้องแกงหน่อไม้ ฟักทองมันหลาย ตั้งตู้ บักฟักทองมันสุกยาก ใส่บักอื้อพี่น้องใส่บักอื้อ ยอดก็มีดอกดอกก็มีหางบ่ใส่เนาะค่ะเนาะหน่วยมันใส่หน่วยมันหลายหลาย พอ ใส่หลายหลายเนาะค่ะเนาะ เต็มหม้ออายะ ใส่ปลาแดก ปรุงบนนี้พี่น้อง ใส่ปลาแดกนัวๆ อืม แกงหน่อไม้มันมักปลาแดกเนาะค่ะเนาะ บ่มีเห็นข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ยยายจอยบ่ได้มาข้าวใส่รสดี บ่ได้มาเขาบ่ได้มาเขา จะมีสู้ น้ำปลายังค่อยใส่พี่น้องใส่ที่หลังน้ำปลา เพราะว่าแกงหน่อไม้บ่ให้เค็มเนาะค่ะเนาะบ่ให้เค็มก็บ่ให้เผ็ด แกงหน่อไม้บ่ให้เผ็ดแกงเห็ดบ่ให้เค็มพี่น้องเพิ่นว่าเห็ดก็มีเด้อหั้งบ่ใส่ มักแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นะเดือดก่อนพี่น้องจ๊ะ อืม เดือดแล้วเปิ้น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  คือบ่ทันได้สุกพี่น้อง เออยังไม่เปื่อย ซีมก่อน ยังบ่ใส่น้ำปลาเนาะเนาะ ขาดได้ยังบ่ ขาดเค็ม ขาดเค็มพี่น้อง หวานได้แล้วหวานนะยายจอยน้ำตาลใส่น้ำเนาะยายจอยมาแกงหน่อไม้ใส่น้ำตาลนะพี่น้องจ้ะ ยายจอยมาขัว ขัวหน่อไม้ใส่กันกับน้ำตาลขัวมันเหลืองๆกันเป็นหน่อไม้สดเนาะ ยายจอยสิบ่ต้มนี่สิขัวมันเลยมันสิเหลืองๆบัดนี้มันสิออกหวานๆ ใส่เกลือจักหน่อยบัดมันสิออกหวานๆนัวๆมันสิแซ่บ อันนี้หน่อไม้อัน ถุงเนาะยายจอยก็ขัวใส่น้ำตาลบ่ให้มันบ่ให้ได้หืน กินหืนกินของถุงไหมพี่น้องจ๊ะ อืม มันก็สิบ่มีกลิ่นถุงเนาะอืมเดือดปุ๊บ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 แล้วบัด บัดอื้อก็เปื่อยแล้วใส่ผักอีตู กับผักขาลงไปบัดนี้พี่น้อง รสชาติได้แล้ว โอ้หอมบัดนี้ ผักอีตูกับผักขาลงไป แต่มีผักกะแยงก็ใส่ผักกะแยงบัดนี้ยายจอยบ่มีข้าวเบื่อพี่น้องยายจอยเอาแป้งข้าวเหนียวใส่เนาะกันเนาะ ต้องดัดแปลงเอาตัวพี่น้องจ๋ามาอยู่แก ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป อืม มันก็จะเป็นหัวรั่วตัวบัดนี้พี่น้อง โอ้หอมแล้วบัดหอมกินผักขาหอมกินผักอีตูแล้วคือแกงบ้านเฮาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม นี่ แกงหน่อไม้ ใส่ฟักทองพี่น้องอืม มาเด้อผู้ใดมากินน้ำกันบัดนี้ หม้อบักไงพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว แกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ ช่องอีสานฝรั่งยายจอยขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกซับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ มากินแกงหน่อไม้น้ำกันพี่น้องมามาแซ่บๆน้ำกันจ้า ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ อืมเดือดปุ๊บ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 แล้วบัด บัดอื้อก็เปื่อยแล้วใส่ผักอีตู กับผักขาลงไปบัดนี้พี่น้อง รสชาติได้แล้ว โอ้หอมบัดนี้ ผักอีตูกับผักขาลงไป แต่มีผักกะแยงก็ใส่ผักกะแยงบัดนี้ยายจอยบ่มีข้าวเบื่อพี่น้องยายจอยเอาแป้งข้าวเหนียวใส่เนาะค่ะเนาะ ต้องดัดแปลงเอาตัวพี่น้องจ๋ามาอยู่แปใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป อืม มันก็จะเป็นหัวรั่วตัวบัดนี้พี่น้อง โอ้หอมแล้วบัดหอมกินผักขาหอมกินผักอีตูแล้วคือแกงบ้านเฮาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม นี่ แกงหน่อไม้ ใส่ฟักทองพี่น้องอืม มาเด้อผู้ใดมากินนำกันบัดนี้ หม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว แกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ ช่องอีสานฝรั่งยายจอยขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกซับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ มากินแกงหน่อไม้นำกันพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันจ้า ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ